สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับพี่วันนี้ผมจะพามาชมรถที่สาขาหลักคือสาขาหนึ่งของสามเหลี่ยมออโต้นะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับพี่สี่แยกทางลอดอุโมงค์นะครับมีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันนะครับแต่ว่าที่จอดตรงนี้จะมีประมาณ 200 กว่าคันนะครับที่เหลือก็อยู่ในโกดังข้างหลังนะครับอันนี้เป็นรถที่พร้อมขายนะครับมีทั้งเก๋งทั้งกระบะทั้ง 7 ที่นั่งนะครับแบบนี้เลยนะฮะรถเก๋งไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่มีหมดเลยนะครับใครชอบรุ่นไหนก็สะกิดมาได้นะครับมีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนสะกิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชม แวบๆหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าให้พาชมหมดอาจจะไม่ได้จริงๆพี่รถเยอะมากๆนะครับก็อันนี้เป็น Toyota Yaris นะครับพี่ดูแล้วกันฮะแต่งแม็กจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยครับสวยๆ ลงล้อให้สวยๆได้เลยนะครับตอนนี้โอ้โหโคตรงามนะครับ Toyota Yaris นะครับราคาเริ่มต้นประมาณ 300,000 กว่าบาท 400,000 นะครับผ่อนเริ่มต้น 6-7 พันเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องดาวน์นะครับโปรโมชั่นของเราแบงค์10แลกแสนนะครับเอาแบงค์10มาแลกรับส่วนลดได้สูงสุด 100,000 บาทได้แสนทุกคันนะครับเครดิตดี ออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับวันเดียวอนุมัติรู้เรื่องนะครับพี่แบบนี้เลยนะครับรถโคตรสวยนะสกิดมาแล้วกันครับชอบตัวไหนผมมีให้เลือกมากมายนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นโซนรถเก๋งนะครับเดี๋ยวผมจะพาชแวบไปโซนกระบะนิดหนึ่งนะครับเนี่ยรถเก๋งเป็นสวิฟนะครับแบบนี้ก็สวยๆเลยนะครับหรือแคมรี่ไหมพี่นี่ฮะ เป็นตัวไฮบริดนะครับนี่ V อันนี้ยาริส5ประตูนะครับแล้วก็อันนี้มิตซูนะครับมีทั้งเดิมๆมีทั้งแบบแต่งนะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ MG ZS CX3 นะครับ Mu X Toyota Revo 4 ประตูอันนี้เป็นยกสูง เกียร์ออโต้นะครับจัดส่งลงล้อให้เรียบร้อยดูดิพี่โคตรงามนะครับใครชอบแบบแต่งผมก็มีแต่งให้ใครชอบแบบเดิมๆผมก็มีแบบเดิมๆให้นะครับอย่าลืมนะครับสนใจติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ 095 198 9916 นะครับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับหรือลูกค้าจะ add ไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับที่ ID Line @222A นะครับหรือว่า 0951989916 เบอร์โทรนี้ก็สามารถเพิ่มไลน์ add ไลน์ได้นะครับนี่ฮะเป็นโซน กระบะนะครับโอ้โห ตัวนี้แต่งโคตรสวย สไตล์ออฟโรดนะครับพี่ไออีซูดีแม็กนะครับอันนี้เป็นปี 2012 มั้งตัวนี้แล้วก็เป็น Toyota Revo Rocco นะครับอันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับหน้าโคตรหล่อนะครับชุดแต่ง Rocco สวยๆนะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้ทั้งเกียร์ธรรมดานะฮะมาดูเกียร์ออโต้ก่อนดีกว่าครับอันนี้คือ4ประตู Rocco เกียร์ออโต้นะครับออกใหม่ล้านกว่าบาทนะครับวันนี้ผมจัดโปรให้แล้วกันนะครับผมให้เหลือราคาเพียงแค่ เพียงแค่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ โอ้โห ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะไฟตัดหมอก กระจังหน้าโฉมหน้าสวยๆนะครับ นี่แม็กอลลอยโรงงานของล็อกโคเขาเลยครับ โคตรสุดนะครับ ชุดแต่ง มีมาให้ครับ นี่ roll bar นะครับสติกเกอร์ล็อกโคนะครับ สวยๆนะครับ ใครชอบคันไหนก็สะกิดได้นะครับ รถของเรามีให้เลือกมากกว่า 500 คันเลยนะครับ พี่อย่าลืมครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ถ้าสนใจรถก็อย่าลืมติดต่อมาที่ 095 198 9916 นะครับ หรือ add ไลน์ที่ @222a ครับ ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับ